ตัวอะไร เนี่ย ตัวอะไรอยู่ในรองเท้าหนู ฮะ ตัวอะไร ตัวอะไรพูดก่อน ฮะ อบ ใช่ไหม ตัวอะไรนะ เนี่ย อันนี้ตัวอะไรเนี่ย ฮะ ตัว ฮะ อบเหรอ โอ้นี่ มีอึ่งอ่างแอบมันอยู่ในรองเท้าบูทภูผานะ นี่ กลัวไหม กลัวไหม ฮะ อันไหนดูดิ ดูดิ มันยังอยู่ไหม กลัวเหรอ มาแม่เอาออกให้ แม่เอาออกให้ เอ้ย นี่ กลัวไหม นี่ไม่มีแล้ว แม่เอาออกมาแล้ว กลัวปะ ฮะ กลัวไหม มันเข้าไปอยู่ได้ไงวะ เอาเก็บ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 รองเท้าหนี เก็บรองเท้าหนี เดี๋ยวมันเข้าไปอีก ไปแล้ว <laughs> เก็บรองเท้าหนีเร็ว สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับก่อนละเร็ว อย่าลืมกดติด ติดอะไรนะ อย่าลืมกดติด อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย โอ้ยโอ้ยมันมา มันมา มันมา จิมเก็บรองเท้าบูท เก็บรองเท้าบูทไว้เร็วๆ นู่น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  อุ้ยอุ้ย เฮ้ย มันจะมาอยู่ในรองเท้าบูทหนูอีกแล้วน่ะ เอ้ย โอ้ ครับ